สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกุดบาก วันที่ 2 มีนาคม 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกุดบาก โดยนางดวงใจ กลิ่นหอม ผู้อำนวยการสกรอำเภอกุดบาก พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร สกรอำเภอกุดบากจัดการสอบปลายภาคเรียนที่ 2 2566 ในวันที่ 2 ถึง 3 มีนาคม พุทธศักราช 2567 ณ โรงเรียนกุดบากพัฒนาศึกษาอำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ 4 มีนาคม 2567 สกรอำเภอกุดบากนำ โดยนางดวงใจ กลิ่นหอม ผู้อำนวยการสกรอำเภอกุดบากมอบหมาย ให้นางสาวพิมลรัตน์ทิพย์คำมีครูกศนตำบลเข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการส่งเสริมการบูรณาการกลไกการขับเคลื่อนการขจัดความยากจน กิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการณห้องประชุมที่ว่าการอำเภอกุดบาก ชั้น 2 อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ 5 มีนาคม 2567 สกรอำเภอกุดบากนำ โดยนางดวงใจ กลิ่นหอม ผู้อำนวยการสกรอำเภอกุดบากเข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ณ หอประชุมอำเภอกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ 5 มีนาคม 2567 สกรอำเภอกุดบาก โดยนางดวงใจ กลิ่นหอม ผู้อำนวยการสกรอำเภอกุดบาก พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร สกรอำเภอกุดบากร่วมเคารพธงชาติ เพื่อแสดงออกถึงความรัก และความภูมิใจในความเป็นชาติไทย ณ บริเวณหน้าเสาธงที่ว่าการอำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ 5 มีนาคม 2567 สกรอำเภอกุดบากนำ โดยนางดวงใจ กลิ่นหอม ผู้อำนวยการสกรอำเภอกุดบากเข้าร่วมพิธีมอบอุปกรณ์การแพทย์ ให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และหน่วยงานราชการในพื้นที่อำเภอกุดบาก ณ หอประชุมอำเภอกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ 6 มีนาคม 2567 สกรอำเภอกุดบาก โดยนางดวงใจกลิ่นหอม ผู้อำนวยการสกรอำเภอกุดบากมอบหมาย ให้นายอภิวัฒน์ลีลาชัยครูอาสาสมัคร เข้าร่วมการจัดเวทีประชุมเพื่อทบทวน แผนพัฒนาหมู่บ้าน จัดเก็บข้อมูลพื้นฐาน ด้านการเกษตร และคัดเลือกอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านตามโครงการขับเคลื่อนการเกษตร ระดับหมู่บ้านสู่การเกษตร มูลค่าสูงณศูนย์อีสานเขียวบ้านกุดแฮดอำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ 6 มีนาคม 2567 สกรอำเภอกุดบาก โดยนางดวงใจ กลิ่นหอม ผู้อำนวยการสกรอำเภอกุดบากเข้าร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษาผู้บริหารสถานศึกษาข้าราชการทุกประเภท และบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสังกัดสำนักงานสกรจังหวัดสกลนครครั้งที่ 2 2567 ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ณ ห้องประชุมโฆสิตโฆษณสันติสำนักงานสกรจังหวัดสกลนคร วันที่ 8 มีนาคม 2567 สกร.อำเภอกุดบากนำ โดยนางดวงใจ กลิ่นหอม ผู้อำนวยการสกร.อำเภอกุดบาก พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร สกร.อำเภอกุดบาก ดำเนินการประชุมประจำเดือนครั้งที่ 2 2567 ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 เพื่อวางแผนการดำเนินงานการจัดกิจกรรมการศึกษาของสกร.อำเภอกุดบาก ให้เป็นไปตามนโยบายและเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ณ ห้องประชุมสกร.อำเภอกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ 12 มีนาคม 2567 สกร.อำเภอกุดบากนำ โดยนางดวงใจ กลิ่นหอม ผู้อำนวยการสกร.อำเภอกุดบาก พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร สกร.อำเภอกุดบาก ร่วมเคารพธงชาติ เพื่อแสดงออกถึงความรัก และความภูมิใจในความเป็นชาติไทย ณ บริเวณหน้าเสาธงที่ว่าการอำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ 13 มีนาคม 2567 สกร.อำเภอกุดบากนำ โดยนางดวงใจ กลิ่นหอม ผู้อำนวยการสกร.อำเภอกุดบากมอบหมาย ให้นางสาวศรีพัชชาสิทธิธรครูกศน.ตำบล และนายธินกร มาตราครูกศน.ตำบลเข้าการอบรมให้ความรู้แก่สมาชิกเครือข่ายประชาธิปไตยตามหลักสูตรพลเมืองคุณภาพโครงการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยณโรงแรมสแกลนแกรนด์อำเภอเมืองสกล จังหวัดสกลนคร สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสกลนคร วันที่ 15 มีนาคม 2567 สกร.อำเภอกุดบาก โดยนางดวงใจ กลิ่นหอม ผู้อำนวยการสกร.อำเภอกุดบาก พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร สกร.อำเภอกุดบากรับการนิเทศติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษาในสังกัด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนครประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 โดยนางสาววรพิน ศรีนุกูล นักจัดการงานทั่วไป ชำนาญการณห้องประชุมสกร.อำเภอกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ 18 มีนาคม 2567 สกร.อำเภอกุดบากนำ โดยนางดวงใจ กลิ่นหอม ผู้อำนวยการสกร.อำเภอกุดบาก พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร สกร.อำเภอกุดบาก เข้าร่วมโครงการมหกรรมวิชาการ เปิดบ้านแห่งการเรียนรู้ สกร.สกลนคร ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ สำนักงานสกร.จังหวัดสกลนคร วันที่ 20 มีนาคม 2567 สกร.อำเภอกุดบากนำ โดยนางดวงใจ กลิ่นหอม ผู้อำนวยการสกร.อำเภอกุดบากร่วมเป็นเกียรติ ในวันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติปี 2567 อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร ณ สำนักงานสาธารณสุข อำเภอกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ 21 มีนาคม 2567 สกร.อำเภอกุดบากนำ โดยนางดวงใจ กลิ่นหอม ผู้อำนวยการสกร.อำเภอกุดบากมอบหมาย ให้นายอภิวัฒน์ลีลาชัยครูอาสาสมัคร เข้าร่วมประชุมออนไลน์เรื่องการพัฒนาและขับเคลื่อนระบบสุขภาพ ในสถานศึกษากับคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ ผ่านระบบออนไลน์ณ สกร.อำเภอกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ 25 มีนาคม 2567 สกรอำเภอกุดบาก โดยนางดวงใจ กลิ่นหอม ผู้อำนวยการสกรอำเภอกุดบาก พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร สกรอำเภอกุดบาก ร่วมต้อนรับคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษาตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษาณสกรอำเภอกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ 25 มีนาคม 2567 สกรอำเภอกุดบากนำ โดยนางดวงใจ กลิ่นหอม ผู้อำนวยการสกรอำเภอกุดบากจัดการประเมินผลการปฏิบัติงานครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ถึง 31 มีนาคม 2567 ตำแหน่งพนักงานราชการทั่วไป และจ้างเหมาบริการณสกรอำเภอกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร